สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แป้งก็จะมารีวิวหนังสือนะคะที่
อ่า
ชอบอาจารย์ท่านนี้มากนะคะ ก็ อยากจะมารีวิวช่วงนี้ช่วงกักตัวเนาะก็จะมา สั่งหนังสือนะคะ เรามาดูว่าอาจารย์ท่านนี้ท่านเขียนหนังสือเกี่ยวกับอะไร คือติดตามมาแล้ว อันนี้เป็นเล่มที่สองนะคะอันนี้เล่มหนึ่งซื้อมาแล้ว อันนี้ไปซื้อที่ร้านหนังสือนะคะไม่ได้สั่ง แต่อันนี้สั่งก็จะมารีวิว
หนังสือในนี้นะคะตื่นเต้นมากเพิ่งได้มา
เมื่อวานนะคะเรามาดู
ห่อดีมากเลยค่ะ
ซองกันกระแทกตื่นเต้นมากเลยอยากเปิดดูแล้ว นี่ค่ะ
นี่ค่ะเด่นแทนแดง เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือพูดด้วยภาพสองนะคะ ก็จะ
เป็นเกี่ยวกับเทคนิคลับการสร้าง Viral Presentation ด้วย PowerPoint เพราะว่าพี่แป้งถนัด PowerPoint มากๆ คือจริง
เรื่องพวกนี้ค่ะเรา
ๆ บางทีเราไม่ได้เก่งเองเราก็จะต้องพึ่งหนังสือบ้าง ดูผ่านเว็บไซต์แล้วก็ฝึกทำนะคะ ดูจาก อินเทอร์เน็ต YouTube ในช่องต่างๆ ที่หลายๆท่านท่านแชร์มาเงี้ยเราก็จะ เอามาปรับใช้ให้มันตรงกับของเราเนาะเพราะเรามีความถนัดเราก็ต้องเสริม ความสามารถของตัวเองพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
ไม่แกะเลยอะ
ไม่แกะก็ไม่ได้
ตั้งตารอ
อันนี้
นี่นะคะ คือราคาก็จะ
ตกตามนี้นะคะสามร้อยแปดสิบบาท แต่ว่าพี่แป้งซื้อในล็อตแรกหรือซื้อล็อตแรกนะคะล็อตแรกล็อตแรก ล็อตแรกจะราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทล็อตแรกสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็อาจจะมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆเราก็ลองติดตามนะคะ คือหนังสือเล่มนี้คือแบบ
ไม่เอาให้ไปดูเอง
แต่ว่าเราก็จะบอกว่าหนังสือของท่านอาจารย์ท่านดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู จริงๆเข้าไปติดตามในเพจของอ่า BetterPitch นะคะ
ใช่ค่ะ BetterPitch เนาะ พิทบัตเตอร์ <laughs> เดี๋ยวแปะลิงก์ให้หน่อย ติดตามท่านแต่ก็คือแบบ
ชอบดูผ่าน ผ่าน Facebook
ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติด
ตามเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ขอเลือกเอาข้างหลังได้ไหมเนาะเป็นข้างหลังนะคะ
นี่ค่ะ ก็เป็น presentation ที่แบบว่า เขาเรียกว่า มันสามารถใช้กับงานใน การ สอนเนาะอย่างของพี่แป้งเงี้ยค่ะ ก็ จะทำ ทำเกี่ยวกับ presentation
บ่อยมากๆนะ
ใช้สอนใช้เรียนนะคะ เหมาะเหมาะมากๆ ใช้ทำงานก็ได้ใช่ไหมเนาะในองค์กรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ท่านอาจารย์ท่านก็ไป
สอนมีคอร์สเหมือนกันนะคะ
อันนี้นี่ให้ดู
ปุ๊บปุ๊บอันนี้เกี่ยวกับสีค่ะ พี่แป้งสนใจมากใน
หนังสือเล่มนี้คือเกี่ยวกับสี
นี่ไงนี่ by BetterPitch ขอโทษทีนะคะ
ไม่สามารถ เข้าไปดูใน Facebook ได้นะคะ
ดีมากๆดีใจวันนี้ก็จะมา
โชว์นะคะหนังสือ
รีวิวเล่มนี้ลองไปอ่านกันดูนะคะ
พี่แป้งมีสองเล่มนี่อันนี้เล่มสอง นี่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้มี
ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรแต่ว่า
คือ อยากโชว์ เนาะว่าหนังสือท่านเขียนมาดีมากๆมีสองเล่มแล้วนะคะมีสองเล่มแล้วค่ะ
ก็เล่มนี้ก็ดีเหมือนกัน
นะคะนี่ก็ยังเก็บห่อปกดีเรียบร้อยเล่มนี้ก็ยังวางขายอยู่เหมือนกันนะคะพิมพ์ พิมพ์หลายรอบมากที่เห็นนะคะ
แต่ว่าเล่มนี้
เดี๋ยวแป้งไปอ่านแล้วก็อาจจะมาบอกเล่าเก้าสิบให้ฟังนะคะ
เฮ้ยดีใจมากเลยอ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
นิดหนึ่งหนังสือพูดด้วยภาพสองนะคะจะสอนให้คิดเกี่ยวกับการทำสไลด์อย่างมีระบบในสองขั้นตอนนะคะโดยคุณสามารถเลือกเรียนรู้เฉพาะบทก็ได้นะคะ เลือกเรียนรู้เฉพาะบทแล้วก็ลงมือทำได้เลยคือเหมือนแบบว่าสมมุติพี่แป้งสนใจเรื่องสีอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้าไปดู ไปดูในหนังสือ
เล่มนี้ได้โชว์ ขอแอบดูก่อนนะตื่นเต้น เนี่ยค่ะก็อย่างเช่น
นะคะช็อตที่แปดอย่างเงี้ยค่ะลดเวลาการทำสไลด์ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยปุ่มลัดต่างๆนะคะใช่ มีปุ่มลัดต่างๆมากมายเลยนี่ก็แบบนี่เนี่ยคือแบบเพิ่งได้หนังสือมาก็ดีใจมากก็จะมาแกะเลยนะคะแล้วก็โชว์เนาะเพิ่งแกะสดๆ
นะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะไปห่อปกก่อน ดีใจ นี่ค่ะเรื่องสีต่างๆนะคะข้อดีข้อ
เสียของสีนะคะก็เลือกโทนสีที่สวยงามอย่างเงี้ยค่ะพี่แป้งสนใจเรื่องสี เนาะ
ก็อยาก
ฝากหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ อืม
ฝากหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย